สวัสดีครับโค้ชแน็กนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันในเรื่องของตัวคำสั่งพิเศษนะครับที่ชื่อว่า Better Order ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโปรแกรม iAlgo iAlgo เนี่ยเป็นเครื่องมือของทางหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับที่ออกแบบมาให้เราสามารถตั้งคำสั่งซื้อขายล่วงหน้าได้พูดง่ายๆไม่ต้องเฝ้าจอนะครับสามารถตั้งจุดซื้อจุดขายของหุ้นไว้ได้ล่วงหน้าเลย ทีนี้ตัว Better Order นะครับเราก็ออกแบบมาพิเศษนะครับเป็นฟังก์ชันตัวใหม่ล่าสุดที่ออกมานะครับ Better Order นะครับผมเชื่อว่ามีประโยชน์กับนักลงทุนมากนะครับเวลาเราจะซื้อหุ้นเนี่ยนะครับส่วนใหญ่อยากจะซื้อในราคาที่ดีกว่าหรือราคาที่ถูกลงอยู่แล้วนะครับเช่นปกติหุ้น สิบ บาทเนี่ยเราก็อยากจะไปตั้งรอที่ เก้าจุดเก้า ถูกไหมให้มันได้ราคาที่ดีกว่าปกติสักช่องหนึ่งแต่ปัญหาของการใช้วิธีนี้เนี่ยเราต้องมีเวลาเฝ้าจอ เช่นกันครับเวลาจะขายเนี่ยเราก็อยากขายให้ราคาแพงขึ้นหนึ่งช่องถูกไหมแล้วก็อยากต่อคิวขายที่ offer ก่อน ปัญหาก็คือถ้ามันลงไปทีเดียวเลยล่ะ ทีนี้ก็ขายไม่ทันอีกถูกไหมก็ปัญหาเดิมคือหนึ่งไม่มีเวลาเฝ้าและกลัวขายไม่ทัน Better Order ก็คือออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาตรงนี้นะครับตัวโปรแกรมจะเคาะให้ทันทีนะครับเพื่อให้ไม่พลาดจังหวะซื้อจังหวะขายณตอนนั้น นี่คือ interface หลักนะครับในการใช้งานตัว iAlgo นะครับแล้วก็จะเห็นว่ามีประเภทคำสั่งนะครับที่เป็นแถบอยู่ตรงนี้ Better Order นะครับก็จะอยู่อันสุดท้ายนะฮะแล้วก็คลิกเข้าไปได้เลยอ่ะทีนี้นะครับเราจะเห็นว่าด้านบนเนี่ยก็จะมีหุ้นนะครับแล้วก็มี bid offer อยู่นะครับเราสามารถเปลี่ยนชื่อหุ้นตรงนี้นะครับพิมพ์ตรงนี้ได้เลยนะครับสมมติปตทนะครับ แล้วก็เลือกที่ปตทได้นะฮะจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ย bid และ offer นะครับอยู่ที่ สามหนึ่งหนึ่ง และ สามหนึ่งสอง นะครับโดยปกติแล้วนะครับถ้าผมต้องการซื้อปตทเนี่ยผมอาจจะบอกว่าเอ้ยสามหนึ่งสองเนี่ยเป็นราคาที่ผมพอใจอยู่แล้วบางทีเราอยากจะต่อราคาหนึ่งช่องถูกไหมอาจจะอยากไปลองซื้อที่ สามหนึ่งหนึ่ง ก่อน โดยปกติเนี่ยเราต้องไปรอนะครับต้องไปลุ้นว่า สามหนึ่งหนึ่ง เวลาตั้งแล้วจะได้ของไหม Better Order นะครับก็ถูกออกแบบมาให้แก้ปัญหาตรงนี้นะครับสมมุติผมบอกกับตัวเองแล้วนะว่า สามหนึ่งสอง ผมพอใจแล้ว ผมก็จะคีย์อย่างนี้ครับอันดับแรกเลยเนี่ยใส่ที่เราที่ช่อง price ก่อนนะครับราคาที่ผมโอเคในการซื้อแล้วนะครับซึ่งถ้าเป็นฝั่งซื้อเนี่ยเราก็ใช้ราคา best offer ณตอนนั้นนะครับก็คือ สามหนึ่งสอง อย่างนี้นี่เองนะฮะช่องถัดมาเนี่ยที่ต้องมาดูก็คือช่องนี้ครับ volume threshold volume threshold เนี่ยนะครับจะเป็นตัวบอกว่าระหว่างตั้งรอนะครับสามหนึ่งสองเนี่ยมีคนมาเคาะแล้ว volume มันหดหรือมันลดลงมาถึงระดับหนึ่งเนี่ยนะครับ เราจะไม่รออีกต่อไปยกตัวอย่างนะครับสมมุติผมอยากซื้อ หนึ่งหมื่น หุ้นนะครับ ผมก็คีย์ในช่อง volume นะก็คือนี่คือ volume ที่ผมอยากซื้อจริงนะครับส่วน threshold เนี่ย volume threshold เนี่ยนะครับเป็นตัวคูณของ หนึ่งหมื่น อีกทีหนึ่งเช่นผมใส่เลขสองนะครับก็แปลว่าสองเท่าของ volume ที่ผมต้องการซื้อก็จะได้เป็น สองหมื่น พูดง่ายๆคือว่าระหว่างที่ Better Order เนี่ยเขาตั้งรอที่ สามหนึ่งหนึ่ง ให้เรานะครับถ้าช่อง สามหนึ่งสอง เนี่ยซึ่งปัจจุบันมันแสนหกถูกไหมจากแสนหกเนี่ยมีคนมาซื้อจนเหลือแค่ สองหมื่น หรือต่ำกว่านะครับทาง Better Order ก็จะเคาะที่ สามหนึ่งสอง ให้อัตโนมัติจำนวน หนึ่งหมื่น หุ้นโดยไม่ตั้งรอที่ สามหนึ่งหนึ่ง อีกต่อไปเห็นไหมครับเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็จะไม่พลาดนะครับในการซื้อหุ้นตัวนี้ถ้าโชคดีก็ได้ที่ สามหนึ่งหนึ่ง แต่ถ้าระหว่างรอแล้วไม่ได้นะครับ และ volume ลงมาถึงจุดที่เราเรากำหนดไว้ก็จะเคาะที่ สามหนึ่งสอง ทันทีเพื่อให้ไม่ให้พลาด แต่นะครับถ้าระหว่างนี้ สามหนึ่งหนึ่ง ก็ไม่ได้ของ ส่วน สามหนึ่งสอง เนี่ย volume ก็ลงมาไม่ถึงตัว threshold ตรงนี้นะครับ คือลงมาไม่ถึง สองหมื่น เราสามารถใช้เงื่อนไขทางเวลาได้ด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้ฮะ wait until นะครับ นี่คือเงื่อนไขทางเวลา เช่น ผมบอกว่าอ่ะรอถึงบ่ายสามแล้วกัน ถ้าบ่ายสามแล้วยังไม่ได้ของทั้งจาก bid หรือจาก offer ก็ไม่รอแล้ว ถึงบ่ายสามเมื่อไหร่ก็เคาะที่ offer อยู่ดี เห็นว่าคำสั่งนี้นะครับต้องได้ของกลับบ้าน ไม่มีทางกลับบ้านมือเปล่าแน่นอน โอเคครับ หลังจากที่เรากรอกช่องจนครบแล้วนะครับ เราก็มากรอก PIN หกหลักนะครับที่ช่อง PIN code นะครับ แล้วก็กดปุ่ม buy นะครับเมื่อกดปุ่ม buy ปุ๊บเนี่ยก็จะขึ้นมา confirm อีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อตรวจสอบแล้วก็สามารถกด confirm ได้เลยอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในการขายด้วย Better Order นะครับ หลักการการใช้ Better Order ฝั่งขายนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ คือเราอยากขายอยู่แล้ว แต่ลองตั้งเผื่อดูดีกว่าว่าจะขายได้ราคาดีขึ้น หนึ่ง ช่องอ่ะดูตัวอย่างจริงกันเลยนะครับ เปลี่ยนหุ้นบ้างนะครับ ลองดู เอ โอ ที บ้างดีกว่า อ่ะปัจจุบัน bid และ offer เอ โอ ที นะครับก็คือ สามแปดแปด และ สามแปดเก้า นะครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าจะใช้ Better Order นะครับ เราต้องมั่นใจก่อนแล้วว่าราคาปัจจุบันเราพอใจที่จะขาย ปัจจุบันที่ขายได้ก็คือ bid ถูกไหมสามแปดแปดดังนั้นผมต้องพอใจใน bid สามแปดแปด แล้วนะครับ แต่ถ้าใช้ Better Order เนี่ย โปรแกรมก็จะเขาเรียกว่าลองตั้งขายที่ สามแปดเก้า ให้ก่อน คือดีกว่า หนึ่ง ช่อง เหมือนเดิมครับ เรากรอกที่ช่องราคาก่อน ฝั่งขายให้กรอก best bid นะครับ bid ที่ดีที่สุดณตอนนั้นก็คือ สามแปดแปด ก็ใส่ว่า volume เราเนี่ยจะขายกี่หุ้น สมมุติผมขาย ห้าพัน หุ้นแล้วกันนะครับ ขาย ห้าพัน หุ้น ทีนี้การทำงานของ Better Order นะครับ เมื่อผมส่งคำสั่งไปแล้วนะครับ มันก็จะลองตั้งขายที่ สามแปดเก้า ให้ก่อน ถ้าขายได้นะครับ ก็ถือว่าออเดอร์นี้ trigger แล้วเสร็จสมบูรณ์แบบ แต่ถ้า volume สามแปดแปด เนี่ยลดลงมาต่ำถึงเงื่อนไขเราเมื่อไหร่นะครับ ซึ่งเงื่อนไขตรงนี้ให้เอา volume threshold ตรงนี้นะครับ เป็นตัวคูณของ volume ที่เราจะขายจริงๆนะครับ เช่นผมใส่ volume threshold สิบ เท่านะครับ ก็เอา สิบ เนี่ยคูณกับ ห้าพัน ได้ ห้าหมื่น ถูกไหมครับ ดังนั้นถ้าฝั่ง bid เนี่ยตอนนี้ หนึ่งแสน หนึ่งแสน หุ้นนะ ตรงนี้นะครับ ถ้ามีคนโยนขายที่ bid จนจาก หนึ่งแสน หุ้นเนี่ยลดลงมาเท่ากับหรือต่ำกว่า threshold ซึ่งคือ ห้าหมื่น หุ้นนะครับ ระบบก็จะไม่รอที่ สามแปดเก้า แล้วนะครับ ก็จะรีบโยนขายให้เราที่ช่อง สามแปดแปด ซึ่งเป็น bid นั่นเอง เหมือนเดิมนะครับ ถ้าไม่เข้า สอง เงื่อนไขนี้ ตั้งขายที่ offer ก็ขายไม่ได้ volume ที่อยู่ฝั่ง bid ก็ลงมาไม่ถึง threshold นะครับ แล้วก็จะมีอีกเงื่อนไขหนึ่งคือเงื่อนไขทางด้านเวลานะครับ ก็ใช้ช่อง wait until เหมือนเดิมนะครับอ่ะสมมติผมใส่ไปสี่โมงแบบนี้นะครับ ดังนั้นถ้ายังขายไม่ได้ทั้ง bid ทั้ง offer นะครับ มันก็จะรอจนกว่าสี่โมง ก็โยนขายที่ bid สามแปดแปด อยู่ดี มันเป็นการบอกกับตัวเองว่าฉันอยากขายที่ราคา สามแปดแปด อยู่แล้ว แต่ขอลองตั้งขายในราคาที่ดีกว่าสักหนึ่งช่องดูแล้วกัน อย่าลืมครับ พร้อมแล้วนะครับ ก็ใส่ PIN code เหมือนเดิมนะครับ หก หลัก จากนั้นกดที่ sell นะครับ เพราะเราจะต้องการขายถูกไหมกดปุ่มนี้อ่าแล้วก็มาดูสรุปออเดอร์อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าถูกต้องเราก็กด confirm ได้เลย อ่าละครับนี่ก็คือการใช้งานนะครับในตัวอย่างจริงของตัว Better Order ทั้งหมดนี้นะครับก็คือการใช้งาน Better Order นะครับในโปรแกรม iAlgo นะครับซึ่งมีประโยชน์มากนะครับนอกจากจะประหยัดเวลาเนี่ยทำให้เราไม่พลาดทุกการซื้อขายด้วยนะครับอย่างที่บอกนะครับ Better Order ช่วยต่อราคาให้เราได้ราคาดีขึ้นในการซื้อและการขายลองนำไปใช้กันนะครับไม่ต้องมานั่งกังวลว่าเอ้ยเดี๋ยวจะได้หรือขายหุ้นไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไปศึกษากันเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ลองใช้กันดูครับ